จ้ากลับมา จ้ากลับมาเล่นหน้าร้านน้องกระโดดกลับมาเลยกระโดดกลับมา ไม่ต้องมึนแล้ว
มาเฮ้ยไม่จบกลัวมึงหรอกไอ้เหี้ยกูถามหน่อย
ได้เดี๋ยวมึงเอา
เล่นหน้าร้านดิเล่นหน้าร้านดิ
ครับครับ
อย่ามาขอโทษ
โทษโทษโทษครับ
ปัญญาอ่อนจะ
โทษครับ
ลวกก็ลวกลวกก็ลวกลวกก็ไฟ
ดันเข้ามาดันเข้ามาเดี๋ยวเพื่อนมันบางคนมันโดน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาในร้านเข้ามาในร้าน
เพื่อนมันบางคนมันโดนชน
เข้ามาในร้าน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 
ตัวจอดรถตรงร้าน
เขาล้มสองเขาล้มสอง
ฟังผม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 เข้ามาในร้าน
ฟังพี่วอนฟังพี่วอน
เข้ามาในร้านเข้ามาในร้าน
เข้ามาในร้าน
มาตรงร้าน
ระเบิดลงระเบิดลงระเบิด
มาเล่นในร้าน
มาในร้านใครยังไม่ถึงรีบรีบ
เราลงไปไม่ได้เพื่อนเรายังไม่ถึง
ช่วยหน่อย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 
ใครยังไม่ถึงผมเพื่อนหน่อยใครไม่ถึงบ้าง
ชนไปดิชนไปดิชนไปดิอย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิง
ชนไปชนไปชนไป
เห็นเราตาบอดไม่เห็นเราตาบอด
เข้ามาในร้านเลย
ใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึงไหม
เฮ้ยถนนนะใครอยู่บนถนนกลับมาในร้านได้ปะกลับมาตรงหน้าร้านเสร็จแล้วว่าอย่าไปบนถนน
มาในร้าน
เล่นด้วยกันพวกมึงน้อยกว่า
เข้ามาในร้านเข้ามาในร้านสี่สี่เจ้าไหน
ทำไมว่า OP จะแอคเสียง
เข้ามาเข้ามาเข้ามาฟังผมฟังผมเชื่อใจกันหน่อยดิวะเพื่อน
อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ไม่ต้องปั๊มแล้วเข้ามาในร้าน
ไม่ต้องไล่แบบไม่ต้องไล่แบบแล้วมึงเล่นด้วยกันเออเรื่องนี้แหละวัดมันวัดกัน
เข้ามาในร้านช้าหน่อย
ที่เลย
ระเบิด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 
สวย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 
มึงก็รู้อยู่นะ
ไม่ต้องสนใจปั๊มเยอะพวกมึงไหวพวกมึงไหว
อะไรอะไรเป็นบ้าอะไรกันข้างอะไรข้างอะไร
เดี๋ยวมึงได้ข้างแน่นอนตำรวจ
พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าลงตามนี้
ครับพี่พี่เก่งเก่งมากครับเก่งเก่งเก่งมาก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 ครับเก่งมากเก่งมาก
ลงไปตามมันนี้คนเดียวคนเดียวพี่ว่าลงคนเดียว
เก่ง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 
พี่ว่าลงคนเดียวไปตามมันนี้
สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด
รถผม
ตามมันไปตามมันลงไปตามมันลงไปตามมัน
พี่ก็เก่งเกินพี่ก็เก่งเกินพี่เก่งโค
ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแค่คนเดียวพอ
อย่าอมไหมครับอย่าอมไหมอย่าอมไหมอย่าอมไหม
มันมารวมหน้าร้านแม่กระดิ่งมารวมหน้าร้านแม่กระดิ่งมารวมหน้าร้าน
หน้าร้านนี้หน้าร้านนี้
มามามา
ไม่ต้องไม่ต้องปรับแล้วมาลงหน้าร้านมาลงหน้าร้าน
ล้มดิเหี้ยสัตว์ทำตัวไอ้โง่ไอ้เหี้ยต้องพูดเป็นหัวคนอื่น
โคตรเก่งโคตรเก่งเลยครับเก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมากโคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลย
เก่งอยู่แล้ว
เก่งครับเก่งเก่ง
เฮ้ยใครอยู่
มึงเอาศพไปทีดิมึงเอาศพไปที
ครับเก่ง
จ้ากลับมา
ร้านกูล่วงหน้าร้าน
กลับมา
เก่งครับเก่งเก่ง
จ้ากลับมา
ไอ้จ้างไอ้จ้าง
เก่งอยู่แล้ว
จ้ากลับมาเล่นหน้าร้านน้องกระโดดกลับมาเลยกระโดดกลับมา ไม่ต้องมึนแล้ว
มาเฮ้ยไม่จบกลัวมึงหรอกไอ้เหี้ยกูถามหน่อย
ได้เดี๋ยวมึงเอา
เล่นหน้าร้านดิเล่นหน้าร้านดิ
เก่งเก่งครับครับ
มึงอย่ามาขอโทษ
โทษโทษโทษครับ
ปัญญาอ่อนจะ
โทษครับพี่
กูจะรอดู
มามามาตรงนี้ลง
โทษโทษโทษครับโทษครับ
ลงหน้าร้านลงหน้าร้านลงหน้าร้าน
ครับ
มาเหอะมาเหอะ
ครับตะเพิกตะเพิกตะเพิกหลุดตะเพิกหลุดไปโน่นตะเพิก
ลงเลยหน้าร้าน
มาลงมาลงดิลงดิ
ลงสามตรงนี้ลงสาม
หน้าร้านไปหน้าร้านไปหน้าร้านหมดไปหน้าร้านหมดเล่นหน้าร้าน
เฮียอะไรมึงไอ้ควาย
ระวังคนด้วย
มาเล่นนู่นกันหน้าร้านข้างหลังอ่ะ
ชนคนครับ
ดันกลับไปหน้าร้านกลับไปกลับไปร้านกลับไปร้านกลับไปร้าน
เล่นหน้าร้านหมดเพื่อนได้ชุบชุบเพื่อนด้วย
จุบเพื่อน
ช่วยหนูหน่อยหนูติดในร้านเสื้อผ้าช่วยหนูหน่อยเอารถดังเลย
ชุบเพื่อนหน่อยตายโง่เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ช่วยหนูหน่อยจุหนูหนูติดอยู่ในร้านเสื้อผ้า
ชุบเพื่อนหน่อย
ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
กันหน้าร้านเล่นกันหน้าร้านเล่นกันหน้าร้าน
ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
มันไม่ไหวกับพวกมึงหรอกไอ้เหี้ยกักศพมันด้วย
เอาศพไอ้เหี้ยอะไรเราเอาเพื่อนไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เพื่อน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 
ไหวไหวมันจะเกินแล้วจะเกินแล้วจะเกินแล้ว
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยหน่อยช่วยผมหน่อยเร็ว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 ตรง
ล่วงนะพี่ล่วง
พวกมึงไหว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 เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไอ้ดิสั่งดิ
อืมหลังละไอ้เหี้ยไอ้แม่งติด
จุบเพื่อนจุบเพื่อนก่อนภาษาจุบเพื่อนก่อนสวยจุบเพื่อนไปจุบเพื่อนไปจุบเพื่อนไป
โทษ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 
จุบเพื่อนไปดันเข้ามาดันเข้ามา
โทษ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 
ไอ้เหี้ย
ปืนล่วงปืนล่วง
เข้ามาข้างในโอเว่น
โอ๊ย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 
ปืนล่วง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 
โทษครับโทษครับ
ปืนล่วงปืนล่วง
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ทุบยังทุบยัง
กี่เอาปืนมาไปดิ
มึงไอ้เหี้ยมีปัญญาแค่แม่ไอ้เหี้ยสัตว์นรก
รีเพื่อนอยู่รีเพื่อนอยู่
มึงยิงอะไรปัญญาอ่อนมึงยิงอะไรมึงยิงอะไร
อื้อหือหนูหนีเลยอ่ะ
มาด้านหลังหน่อยมาด้านหลังหน่อย
กูบัฟอย่างเดียวกูบัฟอย่างเดียว
ขึ้นใต้กลางถนนนะ
ชุบไปชุบไปแม่งนี่ชุบไปไม้เล่นไม้เล่นไม่ชุบไม้เล่นไม่ชุบไม้เล่นไม่ชุบ เฮ้ยชุบเยอะด้วย OP อ่ะ
ยิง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 
มึงยังโดนล้ำหลังกูเลยควาย
มึงก็ตากโง่
เอ้ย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 
เอาแล้วไหนบ้าน
ทุกอย่างทุกอย่าง
หนูโดนล้มหนูโดนยิงเฉย
สามปืนปืนมีไหมปืน
ไอเหนือส่งไอเหนือไปส่งแล้วส่ง
จุบเพื่อนจุบเพื่อนจุบเพื่อนสวยมันไม่ไหว
ไม่ไปไม่ไปไม่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไม่หนีมึงเล่นด้วยกันมึงเล่นด้วยกัน
ทุกอย่างจุบแล้ว
เล่นไปชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วพี่ขอใหม่ขอใหม่
เอ้ยมีดมีดมีด
แล้ว
สวยคุกกี้
ผมผมให้ไม่ตายมันไม่ตาย
เฮ้ยมึงชุบเยอะๆ OP อ่ะมึงชุบเยอะๆไม่มีที่อะไรเลยเสียงดังอย่างเดียวควายไอ้เหี้ยเสียงดังอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาชนะ
มึงโฟกัสชุบเพื่อนเป็นจังหวะแรกโฟกัสชุบเพื่อนก่อนโอเพ่น
ปัญญาชนะมีป้าไอ้เหี้ย
ตีกันเอง
เปลี่ยนปืนหน่อย เปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนหน่อย OP
ไปเลยไป
เขาไปอยู่เขาไปอยู่ลุงเขาไปอยู่
ปัญญาชนะมีป้า
เฮ้ยรีบปิดตัวหลังรีบปิด
อะไร
ควาย
เข้าไปข้างใน
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ลอยไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
ปัญญาชนะมึงมียังไอ้หน้าก็ตีไหนที่มันเป็น
เอามาเอามาหลังเอาไปหลังเอาไปหลังสวย
มือมึงไม่ไหวพอไง
มันกันลำไม่มันกันลำไม่เป็น
มือไม่ไหวไง
มันจะกันลำไม่เป็นกันเลยย่า
ศพเลยอุ้มศพเลยร้านเดี๋ยวกูโคบเองข้างนอกอ่ะเดี๋ยวกูโคบเองเขาเลยร้าน
ติดมือ
มีเข้าไป
ติดมือ
มีเข้าไปในร้านมีเข้าไปในร้านแต่อีเลยไปเล่นในร้านไปยัดในร้านในร้าน
เอาไอ้บอยไอ้เหี้ย
ไอ้ทีมกูหน่อยดิทีมกูหน่อยทีมกูหน่อย
แล้วมึงชุบกูแล้วมึงชุบกูประเด็นอะคือมึงชุบกูไง
ทีมหน่อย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 
ติดมืออุ้มติดมืออุ้มติดมืออย่ามาทิ้งอย่ามาทิ้งเฮ้ย
ได้พี่ได้ได้ได้ กระจอกจัดกระจอกจัด
กระจอกไอ้ควายไอ้หน้าสตีนไหนที่มันพูดเมื่อกี้ไอ้สัตว์ไม่ได้กูดีไอ้หน้าสตีนตัวไหนไอ้เหี้ย
ร้านหน่อยมีดไปปิดในร้านหน่อยมีดไปปิดในร้านหน่อยมีดปิดในร้านหน่อย
เขาจะมาชุบข้างหลังเขาจะมาชุบข้างหลัง
มึงอย่าหูดับกันดิ
เฮ้ยเอาศพมากองศพมากองศพมากอง
ข้างหลังข้างหลังเลยศพไอ้นี่เอาศพ
เอาศพมากองศพมากอง
เด้อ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 
ศพมากองศพมากอง
นักล่ารอยยิ้มหมอยสัตว์
ไหนไหนไม่ได้ไม่ขอขอเลยขอเลยพี่
ไอ้เหี้ยจะไหวอ่ะแต่ไม่ไหว
มานี่ดิมานี่ดิไอ้เหี้ยรอยยิ้มเหี้ยอะไรมึงเนี่ยตัดจองคอ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
พี่พี่เอาศพมัน
ปัญญาไม่มีปัญญาชนะ
วันนี้ว่าหนักนะพรุ่งนี้ว่าหนัก
ไม่มีปัญญาชนะยังไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์คันนึง
ไม่มีปัญญาชนะยังไอ้เหี้ยก่อนบ้าคนอื่นไอ้ควายรอยยิ้มที่ได้รอยยิ้มจบ
อุ้มไว้ครับแล้วอุ้มห้าครับอุ้มไว้แล้วอุ้มห้าครับ
ก็วอด้วยก็วอ
บนรถพี่มายืนบนรถมายืนบนรถเลย
อุ้มไว้แล้วอุ้มห้าบนรถครับ